สวดคาถานี้สั้นๆนะครับ แล้วคุณจะพ้นภัยได้พบเจอสิ่งดีๆ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา ให้คาถาดีๆ อีกหนึ่งคาถานะครับ เป็นคาถาสวดสั้นๆ สวดแล้วคุณจะพ้นภัย เจอสิ่งดีๆ รับโชครับเงิน รับทอง รับทรัพย์นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมาเปิดดวงชะตาให้กันด้วยนะครับ ว่าคนที่เกิดในห้าราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตา ดีมากๆนะครับ ดวงดีขึ้นสี่เท่า ดวงเทวีโชคนะครับ มีทรัพย์เพราะปากเพราะคำพูดของคุณ จะเป็นคนเกิดราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์เสริมดวงชะตานะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนแล้วก็คาถาที่ควรสวดนะครับ ทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ใครสนใจเนี่ยก็ทักทายมาได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงดวงชะตานิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ดาวพุธเป็นเทวีโชคนะครับ เทวีโชคเนี่ยก็ส่งผลในทางที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ใครที่เกิดห้าราศีนี้จะเด่นในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนเกิดราศีเมษ คนเกิดราศีเมษเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในภพลาภะนะครับ หรือภพที่เรียกว่าโชคลาภนะครับ คนเกิดราศีเมษเนี่ย จะมีโชค มีลาภ มีทรัพย์ได้เพราะปาก เพราะคำพูดของคุณนะครับฉะนั้นใครที่เกิดราศีเมษเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวฉันเองพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ หรือพูดไม่ค่อยดีนะครับ ให้ไปฝึกเรียนรู้วิธีการพูดให้ดีนะครับ เพราะว่าการพูดของคุณเนี่ย ถ้าพูดดีคุณจะเจอสิ่งดีๆนะครับ แต่ถ้าคุณพูดไม่ดีเนี่ย ก็ต้องระวังตัวของคุณเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่เกิดในราศีเมษนะครับ ก็ขอให้คนเกิดราศีเมษเนี่ย ตั้งใจทำให้ดีนะครับ และคุณจะประสบความสำเร็จ ราศีที่สองครับ คือคนเกิดราศีมิถุนนะครับ คนเกิดราศีมิถุนเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยอยู่ภพสุภะนะครับ สุภะคือความโด่งดัง การมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับนับหน้าถือตานะครับ ยิ่งถ้าใครทำออนไลน์นะครับ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย จะยิ่งประสบความสำเร็จเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ใครที่เกิดราศีมิถุนก็ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเดินเฉลี่ยนะครับ แค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็มีโอกาสประมาณหนึ่งเดือนนะ ใครเกิดราศีมิถุนเนี่ยก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปได้นะครับ ราศีที่สามครับ คือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับ คุณจะเจอคู่แท้นะครับ เจอหุ้นส่วน เจอคนดีๆ เพราะคำพูด เพราะการเจรจาและการติดต่อสื่อสารนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยจงรู้จักการใช้คำพูดระมัดระวังในคำพูดให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณพูดดีเจรจาดีเนี่ยใครที่โสดอยู่เนี่ยก็อาจจะมีแฟนได้นะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็ มีอะไรก็นั่งมาเปิดใจมาพูดคุยกันนะครับ แล้วปัญหาต่างๆเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ราศีที่สี่คือคนเกิดราศีมังกร คนเกิดราศีมังกรเนี่ยคือ จะมีทรัพย์นะครับ จะมีเงินหาเงินได้เพราะปาก เพราะคำพูด เพราะการเจรจา และก็การติดต่อสื่อสารนะครับ เรียกได้ว่าการเงินมาเพราะปาก เพราะคำพูดของคนที่เกิดราศีมังกรจริงๆนะครับ ใครเกิดราศีมังกรช่วงนี้เนี่ยก็ ทำคอนเทนต์ให้ดีนะครับ พูดให้เป็นแล้วคุณจะเห็นเงินอย่างแน่นอนนะครับ ราศีสุดท้ายครับคือคนที่เกิดราศีกุมนะครับ คนเกิดราศีกุมเนี่ยพระพุทธทับลักษณ์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทวีโชคนะครับ ดวงกำลังจะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะคำพูด เพราะการเจรจา เพราะการติดต่อ เพราะการสื่อสารนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีกุมเนี่ยก็ควรที่จะ ใช้คำพูดให้ดี ทำคอนเทนต์ให้ไวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวพระพุธเนี่ยอยู่ไม่นานนะครับ อยู่ประมาณเดือนเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะย้ายอีกแล้วนะ ก็ ช่วงนี้กอบโกยเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่เกิดในห้าราศีที่ดวงชะตาดีนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นเทวีโชคนะครับ ใครที่เกิดห้าราศีนี้เนี่ยก็ทำในสิ่งที่ดีนะครับ และผลลัพธ์เนี่ยมันจะโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ คนที่ดวงดีกับคนที่ดวงธรรมดาเนี่ยถ้าทำเท่ากันนะครับ บางทีเนี่ยทำเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าดวงดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือต่อให้เป็นคนที่เกิดราศีอื่นๆนะครับ ถึงช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ปังเท่าห้าราศีแรกเนี่ยแต่สิ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือการศึกษาเรียนรู้การทำออนไลน์ แล้วก็การพูดให้เป็นนะครับ แล้วคุณจะเห็นเงินอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้คาถาดีๆนะครับ สวดสั้นๆ ย่อๆนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องการงาน การเงิน การทำมาหากิน ให้สวดคาถานี้ทุกๆวันนะครับ แล้วคุณจะได้เจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ วิธีการสวดเนี่ยให้คุณตั้งนะโมขึ้นมาสามจบ นะครับ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ในตอนที่สวดอะไม่ต้องรีบนะครับ บางคนสวดเร็ว บางคนสวดช้า ก็แต่ละคนเนี่ย แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า สวดเร็วสวดช้าไม่เกี่ยวว่าขลังไม่ขลัง ขลังไม่ขลังขึ้นอยู่กับว่า ใจของคุณสงบมากสงบน้อยแค่ไหน ถ้าสงบมากเนี่ยคาถาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ แต่ถ้า ใจไม่สงบนะครับ สวดช้าหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่ขลังนะครับ อยู่ที่ใจของเรา เอาให้ใจสงบนะครับ จากนั้นให้สวดคาถานี้สั้นๆนะครับ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ แนะนำให้สวดเก้าจบทุกวันก่อนนอนนะครับ ใครที่สวดแล้วเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ ขอให้เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะครับ เปิดดวงการงาน เปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นนะครับ แล้วก็แนะนำว่าคาถาเนี้ยถ้าจะใช้ตอนเช้าเนี่ยให้สวดก่อนใส่บาตรนะครับ สวดย่อๆสั้นๆนะครับ ไม่ต้องสวดบทเต็มก็ได้นะครับ บทนี้เป็นบทย่อๆสั้นๆ สวดก่อนใส่บาตรนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าการใส่บาตรไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ คุณมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท หรือ มีอะไรอยากใส่เนี่ยคุณไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยต้องใส่เยอะๆแล้วจะได้บุญเยอะไม่เกี่ยวนะครับ คุณทำบุญเนี่ยหนึ่งบาทก็ทำได้นะครับ บางทีเนี่ยผมไปเห็นตามคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ในเพจหลายๆเพจหลายๆช่องเนี่ยเขาจะบอกว่าโหรวยแล้วไม่เห็นทำบุญอะไรเลยนะครับ คุณไม่ต้องรอคนรวยทำก็ได้นะครับ มีหนึ่งบาทนะครับ จะรวยจะจนเนี่ยคุณมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท คุณทำได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปรอใครทำนะ ไม่ต้องไปตัดสินใครนะครับ ไม่ต้องไปตัดสินเงินใครนะ ก็ถ้าคุณอยากทำบุญเนี่ย คุณมีหนึ่งบาทคุณก็ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรออะไรเลยนะหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาททำได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเงินใหญ่ต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถึงทำบุญได้นะ มีบาทเดียวก็ทำได้นะครับ บางจริงๆเนี่ยมียี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ยังทำได้เลย แต่เดี๋ยวนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับเหรียญห้าสิบสตางค์หายากกว่าเหรียญบาทอีกนะครับ ก็ บาทหนึ่งก็ทำได้ฮะ อย่าไปบังคับใคร อย่าไปตัดสินใครเลย โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไป สวัสดีครับ